สวัสดีพี่น้องครับ ท่านผู้ชมชาว YouTube ทุกท่านครับผม
มันไม่ใช่ YouTube
ช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาว มากับใครครับ ผู้ใดนั่น
นี่ค่ะ
คนสวย
คนสวยครับ สาวตันครับ นี่ครับเป็นไง
สวัสดีค่ะ
นี่เจแว่นครับผม <laughs> วันนี้จะไปรับรถนะครับ พี่ซีรีส์เจ็ดนะครับผมยังไม่มีชื่อ เดี๋ยวให้ได้ชื่อมาก่อนนะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องร่วมกันตั้งชื่อดีกว่าครับคันนี้ครับ ว่าสิตั้งชื่อว่าจังใดครับพี่น้อง เอาใส่สาวตันของฝากมาสั่น <laughs> มันมันของฝากดอกสร้างสื่อสามมันครับพี่น้องเลย
ไว้บ่ได้เรื่องราคานี่มันมันซื้อให้
เออ สาวตันซื้อให้
เอากล้องมาเอากล้องมา
บอกว่าเป็นช่วงลดราคาพิเศษว่าซั่นครับ
เสร็จ
ตัวนี้เป็นอะไรเขาเรียกอะไร
ค่ะ
แว่นตาครับ
ช่วง
เอามาลองใส่มาดูสิล่อขึ้นหนูเก่าปะ
อ๋อ
เอามาดู
ใส่ลำเยียมาสิ
นี่ครับ
ไปซื้ออยู่อันนั้นอันละจักบาทก็
อันนี้รีบแบนเนี่ยนะ
ปกติหกพันเด็ก
เอ้า
มันใส่แล้วมัน
ผู้หายคือเราล่ะค่ะ
มันลอยได้
มันตาก
ได้เรามันลอยได้
ผู้หายคือเราล่ะ
มันมันมาคือกันดิพี่น้อง
อ่า
มันไม่เหมือน
ว่า
ที่เราซื้ออยู่ในเซเว่นอีเลฟเว่นหรือว่าในห้างทั่วไปที่มันราคา
อ่า ลอย
แบบร้อยเก้าสิบห้าบาท <laughs> ประมาณนี้
อ่ะ
ใส่แล้วมันคือมันแจ้งไปเบิดเลยครับ นี่ผมยืมของสาวตันใส่เหมือนผมเลยติดใจ เลยติดใจผมเลยสั่งให้แกซื้อมาให้
หายืมผู้นั้นผู้นี้อย่างเดียวแล้ว
ขับรถเท่ากับต้องดีๆแน่
นี่ครับ รู้สึกว่ามันสบายตาครับ เออไม่ใช่โฆษณาให้แบรนด์ ของเขานะครับผม <laughs> ก็คือ มัน มันโอเคไหมพี่น้อง ผมก็บ่เคยใส่แว่นตาที่มันมีราคาสูงขนาดนี้ครับ ผมปกติผมก็ใส่แค่ อ่า สามสิบห้าบาทพวกนี้ครับผมเก้าสิบเก้าบาทพวกนี้ครับ <laughs> ก็เลยไปขับรถกับสาวตันครับ วันนั้นก็ก็เลยยืมของ สาวตันมาใส่ดูครับ
อันนี้น้องน้องซื้อให้
อ่า สาวตันนี่น้องสาวซื้อมาจาก ไสก่อน
แล้ว
อเมริกาครับ ซื้อมาก็เลยเอามาใส่ดูครับ ใส่ดูป๊าดวะ มันแม่นแว่นตาดำบ่นี่พี่น้องเนาะพี่น้อง ใส่เข้าไปนี่รู้สึกว่า มันเหมือนว่าเราเราไม่ได้ใส่แว่นตาดำน่ะ ปกติเราใส่ปุ๊บนี่มืดตึ๊บเลยดิพี่น้อง ผมใส่น่ะ มืดตึ๊บมันมาเข้าตาผมเลย แต่ว่าผมก็อดทนใส่ซื่อๆ <laughs> แต่ว่าใส่อันนั้นแล้วมันรู้สึกว่า มันนี่ครับใส่เข้าไปแล้วนี่ แจ้งครับ มองดูนี่ เราจะสัมผัสได้รู้รู้เลยว่าว่ามันสว่างขึ้นนะมัน มันมองเห็นอะไรเหมือนเหมือนกับเราไม่ได้ใส่แว่นนะครับ แต่ว่ามัน มันกองแสงอยู่ครับ กองแสงอยู่ โอเคครับ
โฆษณาแบบ
วันนี้เราก็มากัน ตอนนี้สามครับ เดี๋ยว อีกท่านหนึ่งกำลังจะขึ้นรถกับเราก็คือ เฮียเปียวครับอยากจะไป
โอ้ ครบทีมเลยมื้อนี้
<laughs> เสียไปนั่งทั้งดากคุณละ
ออกกันหมดที่มันยัง
มองบ่มีมองขึ้นล้มเลยเฮียเปียวนี่ขันรถคันนี้ ต้องให้ไปขึ้นโน่นครับข้างหลังเลยครับเดี๋ยวมีบอร์ดเสริมพิเศษให้ด้านหลัง <laughs> ให้ไปนอนกิ่งอยู่ทั้งบนเหรอทั้งหลังบน <laughs> เอาคันปาเจโร่มาครับวันนี้ครับผม วันนี้จะให้สาวตันนะครับผมเป็นคนรับหน้าที่ในการขับ ขับซีรีส์เจ็ดกลับบ้านนะครับสิบสองล้อครับ ก็เป็นครั้งแรกครับสาวตันก็บอกว่ามัน
แบบใหญ่สุด
มันขับง่ายอยู่ครับผมลองดูแล้วมันขับง่ายนะครับมันเกียร์แปดเกียร์เดินหน้านะครับ
บอกก็บอกก็
ถอยหลังหนึ่งเดินหน้าแปดครับ เกียร์กับเขาง่ายกึบๆเลย ไอ้ลูกพี่ห้อยครับเมื่อนั้นนี่โอ้เราเห็นทั้งสี่เลยครับ เราเห็นทั้งสี่เลย <laughs> เราเห็นมือทั้งสี่ไหม เราเราสี่ใส่เกียร์เราเห็นมือทั้งสี่ไหม นี่ ทั้งสี่เลยแล้ว <laughs> ลูกพี่หอย บอกว่าเยี่ยมเลยครับ เราว่าเกียร์นี่เขาง่ายครับ ผมไปขับเบิ้งกับเขาง่ายครับผม นี่ นี่แบบนี้มันค่อยจบเนี่ยพี่น้อง เนี่ย อันนี้จบของแท้ครับก็คือขึ้นรุ่นไหนก็ได้นะครับนี่นี่นี่ แต่ว่าคุณจะไป เอาไปส่งที่ไหนคุณต้องดูด้วยครับอย่าให้ จี พี เอส นำทางคุณนะครับถ้าขับรถรุ่นนี้ครับ <laughs> คุณต้องเดินทางด้วย ด้วยตัวของตัวเองนะครับ อย่าให้ จี พี เอส เป็นคนบอกพาไป ไม่งั้นคุณจะไป ไปแล้วคุณจะไม่มีที่กลับนะครับเพราะว่ามันพาคุณไปตามซอยแคบๆนะครับ <laughs> ไอ ผมถามประสบการณ์ของไอผู้ที่เพิ่นมารับรถ คันหนึ่งที่ขายไปนะครับ ขายไปกัมพูชาครับผมเพิ่นเอารถรุ่นนี้แหละมารับ มารับไป เราบอกว่าเราตั้ง จี พี เอส ครับ มารับ มันพาเราเลี้ยวไปตามซอยครับผมซอยหมู่บ้านน้อยๆ โอ้ย ซอยแคบๆหน่อยๆมันก็พาไปครับ สุดท้าย โอ้ยได้ถอยกลับครับพี่น้อง ถอยกลับ <laughs> ไปบ่ไหว นี่ก็คือ ขึ้นไม่อ่าไปไม่ได้ทุกที่ครับไปไม่ได้ทุกที่ เหมาะสำหรับการย้ายไกลๆ ไปทางใหญ่ๆอย่างเดียวครับ โอเคครับ เดินทางมาถึงบ้านของเฮียเปียวครับผม
ครับ
แต่จะให้เฮียเปียวนั่งตรง <laughs> ให้ขึ้นข้างหลังครับ
คือว่าเปิดได้
ขึ้นข้างหลังเดี๋ยวเดี๋ยวจะพับเบาะลงให้นะครับพับเบาะลงให้ อยู่ตรงนี้นี่คือ จะนั่งจะนอน
สบาย
<laughs> สบาย ตรงนี้ครับ
ให้ซุปเปอร์ยาวแต่ง แต่งที่ให้เฮียเปียวก่อน
มันแคบกว่ากันนะพี่ แคบกว่าคันนั้น
อ่ะ ต้องขึ้นไปพับเครื่องปุ่นไหม ขึ้นไปพับตัวนั้นก่อน
นี่หม่องดึงอยู่ลืมแล้ว
ขึ้นไปก่อนขึ้นไปต้องลงทุนก่อนขึ้นไป <laughs> คนสวย <laughs> ได้บ่น้อไอ้เรานั่งหน้าก็ได้ เนี่ย ต้องขึ้นไปพับเทิงๆก่อนแม่อ้าย
มันมีพักแค่นั้นเหรอพี่
บ่มันมันพับลงได้เรียบอยู่แต่ว่า
ขับลงเรียบเลยดิ
มัน เราสิเฮ็ดเป็นบ่หั้นนั่นล่ะ
ไม่ขับรถนี่
อืม
บอกว่าซ้ายนี่คือลงไปแล้วนี่ ตอนนี้ไม่ ไม่ไม่คิดนี้ เดินไป สต็อปไปก่อนก็ได้ โอเค ว่าจะ โอ้โห เมื่อกี้นี่มันสายมันขัดครับ สายมันหลุดลงไปด้านล่าง สายดึงมัน ให้เฮียเปียวนั่งตรงนี้ครับ จะได้นั่งสบาย
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้
จะได้นั่งสบายครับตรงนี้ เอา
โอ้ย
ตรงนี้ก็คือนอนก็ได้
ก็ได้นั่งก็ได้นะครับ
<laughs> นั่ง ได้นั่งสบายก็มู่พุ่นล่ะ
เนี่ยมันถอดเกลือวะ โอ้ย ใช่ไปพ่อคนเด็กหัวเราะสิ
<laughs> ว่า
เว้ยหยวกเลยรถ
อ่า <laughs> เต็มพอดีวะ
พอดีไป
พอดีวะ ฮะ
พอดีครับ
เอาเดี๋ยว
หลังชนฝาเลย
เอาขาเข้าไปเอาขาเข้าไปพอดีบัด
บ๊ายบายครับผม
เออ ต้องให้นั่งเบาะพิเศษครับ สำหรับเฮียเปียว
วันนี้รบกวนสาวตันนึง
เป็นยังไงล่ะ
พอดีได้
นี่
พอดีวะ
วันนี้รบกวน
แออัดวะ
สบายเลย
สาวตันอย่างมากเลย
ฮะ
ผมสบายเลย
ตัน
นั่งได้ดียุ่นปะ
ครับ
ฉันเมา ตรงกลาง <laughs> เมาคนละตอน
<laughs> เอาขึ้นมาปะเนี่ยเดินทางครับ อ่ะทีนี้ก็เดินทางไปที่สารคามครับผม บ้านของเสี่ยเอ็มมอเตอร์ครับ เอาหันหน้ามาหน่อยสิสาวตันถ่ายรูปหน่อย